สวัสดีครับ พบกับผมแฟมวัชรพลและก็กับ Bike rista นะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ผมกำลังจะไปต่อภาษีประจำปีของเจ้าเวสป้าสปรินท์ของผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ การต่อภาษีของเวสป้าเนี่ยก็ซึ่งมี ค่าใช้จ่าย นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ กับรถที่มีขนาดกระบอกสูบที่ 150 ซีซีขึ้นไปนะครับ ซึ่งพรบก็จะ จ่ายเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เนาะยังไงเดี๋ยวไปถึงบอกวิธีการและค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ โอเค ไปครับ ไปเลย ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ สำนักงานขนส่งนะครับ จังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวงนะครับ แล้วก็นี่ ผมมีเล่ม ทะเบียนของ ใบคู่มือทะเบียนของเวสป้าสปรินท์ของผมนะครับ ต้องไปซื้อพรบก่อน ไป หลังจากที่ผมซื้อพรบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาเอาบัตรคิวก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้ ทำตาม มาตรการเขา นะครับ <laughs> เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่ารถครบ 5 ปีแล้วนะครับ ต้องตรวจ ตรอมาก่อน งั้นวันนี้เราก็ไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวเอารถไปตรวจตรอก่อนแล้วค่อย เนาะแล้วค่อยเอาเอกสารมาต่อภาษีอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ซื้อพรบไว้แล้วนะครับ จริงๆนะครับ พรบก็เราสามารถซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาต่อภาษี เราต้องเอาซื้อพรบให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รถครบ 5 ปีแล้วนะครับ ต้องไปทำการตรวจสภาพก่อนนะครับ วันนี้มารถยนต์นะครับ <laughs> วันนี้มารถยนต์ก็คือต้องกลับเอารถไปตรวจตรอก่อน เนาะก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่วันหน้านะครับ โอเค หลังจากที่เราไป ขนส่งนะครับมาแล้วก็ ลืมดูว่ารถเวสป้าของผมนะครับ อายุครบ 5 ปีแล้วนะครับ ดังนั้นต้องมีเอกสารตรอนะครับ ก็คือตรวจสภาพรถก่อนที่จะไปต่อภาษีนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการตรวจ สภาพรถที่ตรอแถวบ้านก่อนนะฮะจะให้เจ้าที่เขาดูแลให้ครับ โอเคครับ แล้วก็ ผมก็มีเอกสารเรียบร้อยแล้วเนาะในการต่อทะเบียนต่อภาษีรถจักรยานยนต์เวสป้าของผมนะครับ คือรถที่เกิน 5 ปีขึ้นไปหรือ 5 ปีเป๊ะๆขึ้นไปนะครับ ให้ทำการตรวจสภาพ ก็จะมีนี่ฮะ ก็จะได้ใบตัวนี้มานะครับ มีแค่ใบเดียวครับ แต่ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในออนไลน์หมดนะครับ ก็เราสามารถดูข้อมูลของเราตาม QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราต้องใช้ใบนี้นะครับ ไปให้ที่ขนส่งนะครับ แล้วก็หลักฐานแสดงการเสีย การชำระพรบนะครับ ตรงนี้ด้วยนะ ทุกอย่าง สามอย่างก็คือทะเบียน ใบตรวจสภาพรถตรอครับ แล้วก็พรบนะครับ พรบนี่ผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะ น่าจะ649 บาทนะครับ ส่วนการตรวจสภาพนะครับ จักรยานยนต์นะครับอยู่ที่ 60 บาทนะครับ รถยนต์ 200 แล้วก็ รถกระบะบรรทุก 300 บาทนะ เท่าที่เห็นตามเขาเขียนป้าย เดี๋ยวเราไปขนส่งกันต่อเนาะ โอเค ไป โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่สถานีขนส่งคลองหลวงแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวไปเอาบัตรคิวแล้วลองเข้าไปข้างในกันดู คนก็เยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาเอาบัตรคิวตรงข้างหน้าครับ จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมการเข้ามานะครับ เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ B212 เนาะ เจ้าหน้าที่ รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ
เชิญหมายเลข B213
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ช่องบริการ 2ค่ะ
ก็ 101 บาท น่าจะเป็นค่าปรับนะครับ เพิ่มรถจักรยานยนต์ เงินเพิ่มรถจักรยานยนต์มันน่าจะเป็นค่าปรับมั้ง1 บาท <laughs> นะ มีค่าปรับ1 บาทหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะครับ ก็เลยวันมานะครับ 28 นะ ค่าต่อภาษี 101 บาทนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อย ก็เรียบร้อยนะครับ กับการ ต่อภาษีประจำปีของเวสป้านะครับ ก็ ใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ ค่าพรบอยู่ที่ 645 บาท 21 สตางค์นะครับ แล้วก็ถ้ารถเกิน 5 ปีอย่างของผมนะครับ ก็จะเสียค่าตรวจสภาพรถอีก 60 บาทนะครับ แล้วก็ค่าต่อภาษีอากรนะครับ 101 บาทนะครับ ก็รวมประมาณเท่าไหร่ 760 ประมาณ 800 นิดๆนะครับ 810 กว่าบาทนะครับ เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อมีคอนเทนต์อะไรดีผมจะเอามาแนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วเรียบร้อย